คนเกิดวันอาทิตย์การงาน มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหลังจากที่ต้องเหนื่อยกับการทำงานการเงิน โดยรวมการเงินอยู่ในเกณฑ์ดี แม้ว่าจะมีเรื่องที่จำเป็นต้องควักกระเป๋าจ่ายบ้างความรัก คนมีคู่มีคนรักอยู่เคียงข้างอะไรก็ดีไปหมด คนโสดจะได้พบรักแท้คนเกิดวันจันทร์การงาน มีเกณฑ์เจออุปสรรค งานยาก โจทย์โหดโหดหินหินที่ทำให้คุณต้องแก้ไขการเงิน หากช่วงนี้รับจ็อบเสริมจะเป็นอะไรที่ดีมากเพราะรายได้จะเข้ามาแบบรัวๆความรัก คนมีคู่คนรักเป็นทั้งเพื่อนและที่ปรึกษาให้กับคุณ คนโสดจะพบรักในช่วงนี้คนเกิดวันอังคารการงาน ในช่วงนี้ชีวิตจะวุ่นวายบ้างเล็กน้อย เพราะมีงานเยอะและมีโจทย์ยากเข้ามาให้แก้ไขนิดหน่อยการเงิน ราบรื่นดี หมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์เพื่อเป็นการเสริมดวงความรัก คนมีคู่ทะเลาะกันเล็กน้อย คนโสดจะได้เริ่มต้นรักใหม่คนเกิดวันพุธการงาน กำลังจะมีงานใหญ่หรืองานที่มีความกดดันสูงเข้ามาให้คุณรับผิดชอบในช่วงนี้การเงิน มีเกณฑ์หมดเงินไปกับเรื่องที่คุณไม่จ่ายไม่ได้ความรัก คนมีคู่คนรักคอยอยู่เคียงข้างและจับมือเพื่อสร้างอนาคตไปด้วยกัน คนโสดจะได้ลงจากคานในไม่ช้าคนเกิดวันพฤหัสบดีการงาน มีความราบรื่นดีมาก หากทำงานใดในช่วงนี้ก็มีโอกาสสมหวังได้มากการเงิน ยิ่งขยันยิ่งทำก็ยิ่งได้มาก มีโอกาสได้ลาภจากน้ำพักน้ำแรงล้วนๆความรัก คนมีคู่บางทีก็รู้สึกเบื่อ แต่จะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง คนโสดยังไม่มีเกณฑ์สละโสดคนเกิดวันศุกร์การงาน ช่วงนี้การงานยังไปได้เรื่อยๆ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรให้หนักใจการเงิน ราบรื่นดีไม่มีปัญหาอะไรให้ต้องกังวลใจ เพราะมีรายได้เข้ามาตลอดความรัก คนมีคู่ความสัมพันธ์รักพัฒนามากขึ้น คนโสดหากลองเปิดใจก็จะมีโอกาสได้พบรักแท้ที่รอคอยคนเกิดวันเสาร์การงาน มีเกณฑ์ก้าวหน้าด้วยความสามารถนอล้วนเพราะพึ่งพาใครก็ทำได้ไม่เต็มที่การเงิน มีเกณฑ์หาเงินเข้ากระเป๋าได้เรื่อยๆความรัก คนมีคู่มีขัดแย้งเพราะความคิดสวนทางกันบ้างเล็กๆคนโสดยังอยู่ในโหมดทำงาน ยังไม่มีอารมณ์ที่จะไปรักกับคอรอ ไปรักกับคอรอ ไป